สวัสดีค่ะเบนนะคะ ก็ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเข้าใกล้วัย สี่สิบ ไปเรื่อยๆ ไปทุกวันทุกวันเลยนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาสำหรับสาวๆวัยเราเนี่ยต้องบอกเลยว่าก็คือจะเป็นเรื่องของริ้วรอยนะคะ แล้วก็ส่วนที่ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษเนี่ยก็คือริ้วรอยรอบดวงตานั่นเอง วันนี้นะคะเบนได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งค่ะ แล้วก็ประทับใจกับสินค้าตัวนี้มากๆเลย เพราะว่ามันเป็นตัวที่เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ ให้กับผิวบริเวณรอบดวงตาให้เบนนะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ชื่อว่า Re'SKIN นะคะ นี่คือครีมตัวนี้เลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าเบนได้ทดลองใช้ไปแล้วนะคะแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นกับผลลัพธ์มากๆเลย เพราะว่าทันทีที่เบนใช้เสร็จนะคะ เราเองเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าผิวบริเวณรอบดวงตาของเบนเนี่ยมันอิ่มมันฟูคือรอยที่เบนมีเนี่ยในวัยที่เข้าใกล้ สี่สิบ ไปทุกวันแบบนี้ค่ะ มันก็ค่อยๆจางลงแล้วก็ลดเลือนลงนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันค่ะว่าใช้ยังไงวิธีใช้ก็ง่ายมากเลยค่ะนะคะ เราเปิดเปิดมานะคะ แล้วก็ใช้ครีมประมาณเท่านี้นะคะ นี่ใช้ประมาณเท่านี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทาบริเวณริ้วรอยรอบดวงตาได้เลยนะคะ ริ้วรอยรอบดวงตาทาอย่างนี้ได้เลยค่ะ สัมผัสครีมนะคะ ก็ค่อนข้างละเอียดนะเกลี่ยง่ายค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่เป็นคราบด้วยนะคะ ริ้วรอยเล็กๆนะคะ ตรงบริเวณรอบดวงตาหรือว่าริ้วรอยตีนกาที่บางทีมันอาจจะเป็นร่องลึกนะคะ หรือว่าอาจจะแบบดูแล้วมันมันดูแบบชัดเกินเวลาเราแต่งหน้าอย่างเงี้ยค่ะ พอตื่นเช้ามาเนี่ยเวลาเบ้นแต่งหน้าหรืออะไรเนี่ยเบ้นสังเกตได้เลยว่าริ้วรอยเล็กๆเนี่ยมันก็หายไปนะคะ หลังจากที่เราเนี่ย ลงครีมบำรุงทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวสุดท้ายก่อนนอนค่ะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่าผิวบริเวณริ้วรอย หรือว่าผิวบริเวณรอบดวงตาเนี่ยจะดูดีขึ้นเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกได้เลยว่าริ้วเล็กๆเนี่ยมันจะดูยกกระชับขึ้น แล้วก็ผิวเนี่ยอิ่มฟูเด้งนะคะ เต่งตึงมากๆเลยนะคะ วันนี้สำหรับคืนนี้นะคะ สวัสดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน